สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Reac Re-run EP ที่ เก้าสิบหก
เก้าสิบหก เอ ที
เอทีซ นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ เอทีซ ของเราก็ได้ comeback กลับมาแล
อื้
วนะคะ
ม
แล้วก็มีเพลง title ชื่อเพลงว่า
Work อ่า
Firework
The one
I'm the one นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะไปทำ Reaction MV เพลงนี้กันค่ะ
อืมในที่สุดก็ได้มา React เอ ที ด้วยกันสักที
ใช
ใช่
่ ใช่ ใช่ไหมใช่
เออใช่ แหละ เรา
ใช่ เอ้ย เราไม่เคยอัดเอทีด้วยกันเล่
ใช
ย ไปดูกันเลยค่ะ
ลุ้นมากเลยอะ
เอทีลอยอยู่ในนั้นนะคะ เมื่อกี้เนี่ย เค คิว ค่ะ
เก็บทุกเม็ด
Firework
เอ้ย
เดินมาในทะเลทรายแห้งแล้ง
โอ้
แต่เปิดมาด้วยความหล่อของพี่หวานะคะ ดูสูตรพี่หวาซะก่อน
เท่มาก
อุ๊ยมันเหมือนเป็นเมืองเนาะ
อ้า
อันนี้คือยอซังเหรอ
ใช่
อุ๊ย ยอซังผมดำแล้วหล่อมาก
หล่อหล่ออ๋อเมา
ว้าย ว้าย นี่หมายถึงแบบ พอเถอะ ขอเถอะ สารพอเถอะ พอเถอะ
เมื่อกี้อยากหยุดเลยนะ
ดูน้องจงโฮด้วย
ลืมลูก ขอโทษค่ะ อุ้ยเสียงน้องคิดถึงอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย หล่อจังเลยอ่ะ อุ๊ย อูยองด
เสียงีน้องมินกิวโอ้โห
อ๋อคุณ
ทรงผม
ออริยา อุ๊ย จงโฮผมสีนี้อีกแล้วว่ะ
น้องแอปเปิล
อื
เอวบางกว่าฉันอีก
ม
อ๋อ ไม่เคยแผ่วเลยเนาะเต้นเธอเนี่ย
ยุนโฮหล่อจังเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย หล่อมากเลยอ่ะ กูยืนอยู่บนรถอันนี้
สุด
มันเป็นเหมืองร้างกลางทะเลทรายปะ หรือเป็นค่ายกักกันอะไรสักอย่าง
อุ้ย
อะไร อูยองดูหน้าอูยองสิคะคุณคะ
อยู่อยู่นี่ไงคะ
อูยองเป็นคนเผา
โอ้ละมุนมากลูก
ว้า จงโฮหน้าตาเหมือนเดิมตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอ้หล่อมากเลยค่ะ
นี่
อุ้ย
แม้สภาพอากาศไม่อำนวย แต่ความหล่อของยอซังก็คือ
โอ้โหพี่จง
ยังคงอยู่
ลีดของเรา
พี่หง พี่หง อุ้ย ผัวดิบโรดอ่ะ ยุนโฮอ่ะ
โอ้โห โอ้ยมากเลยอ่ะ
เนี่ยทำไมต้องแกล้งพี่หวาด้วยอ่ะเอาผมมาปิดบังความ
ยันหน้า
คือไม่เปิดโอกาสให้เราได้พูดถึงพี่หวาเลยก็คือถีบเราทันที ไฟอีกแล้วอ่ะ
น้องก็บอกอยู่ไง
อ๋อ firework ไง
อ๋อ เสียงน้อง
เขาจริงอะ
โอ้โห ร้อนไหมคะเธอ เกลียดไฟอ่ะ ที่เกลียดไฟเพราะอะไรกลัวไป เลียผิว
ใช่ ก็เธอโชว์พุงขนาดนั้นน่ะ
เรานี่เนาะ
โอ้โห
โอ้โห
ชุดแดงดีมาก
เพลง
มาแนวนี้หมดเลย
โอ้ย
คุณโนริยา
หล่อมากเลยอ่ะคุณยอก
คุณโนริยา
หล่อ
จบแล้วเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ จบแบบนี้ไม่ได้
ใช่ต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหม
เนี่ยต้องมีตอนต่อไป
มาอีกแล้ว
นี่อีกแล้ว
อีกแล้ว มาอีกแล้ว
นี่อีกแล้ว
มาอีกแล้วคนคนนี้
อ่ะ สมัย Answer ปะ คนเนี้ย ใช่แหละ จบแล้วนะคะ
อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้
เหรอ
อะไรอ่ะเมื่อกี้ที่ถูกไป
คือเราอะ
อ่ะ ตลอดเลยอ่ะ พอจะจะอวยคนนึงคนนึงก็แบบ
อ่ะมามา กำลังจะพูดกำลังพูดถึงพี่หวาซานก็ถีบหน้าออกมา
แบบ พึบอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ยอมกันเลยอ่ะ
บรรยายความหล่อของคนนี้ยังไม่จบคนนี้ก็มาอีกแล้ว
เขาถึงได้บอกไง I'm the one ต้องเป็นฉันเท่านั้น
ฉันต้องนะ ฉันเท่านั้นนะ ต้องเมนเดียวนั้นเดี๋ยวเราเลือกไม่ได้ไง
ใช่ไหม ไม่เราคีปเมน
เราคีปเมนหมายถึงว่าคีปทุกคนเลย
ใช่ ใช่ ในวงมีเท่าไหร่
เราคีปเมนทุกคน
กูคีหมด ในวงมีเท่าไหร่กูคีหมด
ใช่ จบไปแล้วนะคะสำหรับ
อืม
เอ็ม วี เพลง Firework
อืม
I'm the One ของ เอทีซ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของเพลงนี้กัน อ่ะ เชิญล่ามเลยค่ะ
เออใช่
เชิญล่ามเลยค่ะ
ไม่ฉันก็ไปเอาของคุณออเทอร์มาอีกแล้วคนเดิม
คนเดิมอีกแล้วนะคะ ขอบคุณเขามาก
โอ
เขาเป็นคน้ที่มีบุญคุณกับเรามาก
ใช่ เราจะใส่ลิงก์ของเขาไว้เลย
ใช่ใช่ เราจะใส่ช่องของเขาเหรอคะ ช่องของเขาไว้
ใช่
เป็น
เออขึ้นมาประโยคแรกที่ได้ไปอ่านเนื้อเพลงของเขาอะแก
ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าเขาอะพวกเขาอะคือหนึ่งเดียวในดินแดนของเขาอะเป็นหนึ่งเป็นที่หนึ่งเออ
ใช่ใช่ ใช่มันเป็นทะเลทราย
ไม่มีใครอยู่ด้วย
ไม่มีใครอยู่กับเขาแน่นอนเขาคือที่หนึ่งอ่ะ
โอเคฉันไปต่อไม่ได้
เอาไปไม่ได้เหรอเอาต่อเถอะ
เออแล้วคือคนอื่นอะคือแบบอ่อนดอยไปเลยอะเป็นไก่อ่อนหัดน่ะเขาบอก
ใครจะมาอยู่แห้งแล้งเหมือนคุณคะ
ใช่ เป็นเด็กปวกเปียกอะแก
อุ้ยดูสิ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเออ
แบบ
เออ
เปรียบคนอื่นแบบกดมากกดคนอื่นมากฉันแบบ
ไม่แต่เขาเออเขาแบบเขาสุดของเขาจริง
ใช่ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะพุงของซานคือสุดจริง
เออก็ประมาณว่าเหมือนกับแบบเออเป็นเป็นที่หนึ่งอะเนาะ
ใช่ I'm the one I'm the one
อืม แล้วก็คือให้เราอะสนใจในเขาเออเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเชื้อเชิญเรา
ใช่ อุ้ยไม่ต้องทำอะไรเราก็สนใจเขาอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
แค่เขายืนเฉยๆเราก็สนใจเขาอยู่แล้ว
เออ ยืนอยู่เฉยๆเราก็สนใจอยู่แล้วเนาะเอ่ออ่ะก็เหมือนกับแบบการจุดดอกไม้ไฟที่มันเออให้มันระเบิดออกมาเนาะอืมห้ามห้ามหยุดห้ามหยุดเขาเออเขาจะทำให้แบบเออใช่
ใช อ๋อเขาจะทำตัวแสดง power ของเขาออกมา
เออใช
ไม่มีใคร่แบบจะไปหยุดเขาได้นะ
ให้เหมือนกับในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของของโลกใบนี้อะอืม
อืมทำทุกอย่างให้เหมือนวันสุดท้าย
อืม
ทำให้เต็มที่
ใช่เออแล้วก็แบบให้เหมือนกับแบบให้ให้เราสนใจเนาะเขาบอกอยู่ว่าแบบให้ขยับเข้าไปใกล้เขาเพราะที่ที่ตรงนั้นจะเป็นที่ของเราอะเป็นที่ของคุณเป็นที่ของเธออะ
ใช่ค่ะ อุ้ยที่ข้างๆคุณนั่นคือเป็นที่ของฉันแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ย อืมเพื่อความเร่าร้อนของสองเราอะแกคือแบบอ่านแล้วแบบไอ้
มาแล้วในหัวเลยเป็นฉากๆแล้วล่ะ
ฉากอะไรคะ
ก็เขาบอกว่ามันเร่าร้อนน่ะ
ฉากอะไร เขากำลังจะชวนเราไปจุดไฟ
อ๋อไปจุดดอกไม้ไฟ
เออ
ใช่นั่นแหละในหัวก็คิดแบบนั้นแหละ
ใช่ เออแผดเผาทุกสรรพสิ่ง
ใช่
อืม
เรามันเดอะวันอยู่แล้วไง
เออ
เราเผาทุกอย่าง
โชว์ power เนาะเป็นแบบผู้ชายฮอตฮอตอะอืมที่แบบเก่งกาจที่สุดในในใต้ล่าใช้คำว่าในใต้ล่า
ฮอตจริงฮอตจริง เอ๊ะ
หนังจีนมากเลยแก
นี่มันแบบเออ
กำลังภายใน
กำลังภายในมากเลยอ่ะ
ผิดกับของเขามากเลยนะ
ฟิกของเขาคืออะไร
ผิดกับ feel เขาอะที่ดูใน เอ็ม วี อะ
อ๋อ
ใช้คำอืม
ทะเลทราย ใช่มันก็ต้องฮอตอยู่แล้วแหละมันเป็นทะเลทรายไงอืม
ต้องฮอตอืม อ่ะ
เอานี่คือจบแล้วเหรอ
อ่ะจบละ
เอาเป็นจบ
จะให้ต่อทำไง
จบแบบจบจริงๆจบแบบจบจริงๆสรุปก็คือ
ใช่สรุปแค่นี้พอ
เขาเป็น เป็นผู้ชายที่เร่าร้อนมากเป็น the one
เออ อือหือ
เป็นคนที่แบบ ฮอต
ฮอต
แล้วก็ firework อะ <laughs> ยังไงดีนะ
เริ่มร้อนแล้วแค่เห็นก็แบบอยากอยากจะเข้าไปใกล้เลยอะ มันจะร้อนสักขนาดไหนกันเชียว
อ๋อ ใช่ ทะเลทรายมันจะร้อนขนาดไหนกันเชียว จะเข้าไปหาคุณค่ะ
ไปดูซ้ำอีกไหม
แน่นอนว่าเราจะต้องกลับไปดู เอ็มวี
อืมใช่ใช่
ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือไม่ได้สนใจเพลงเลย สนใจแต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยเราก็เลยต้องกลับไปดูอีก
ฟังอยู่แต่ถ้าเต้นเท่มากเขาไม่เคยเบาเลยเนาะ
ใช่ ใช่
จังหวะประมาณนี้เขาก็ยังใส่เต็ม
เพลงช้าเขาก็เต้นตาย ใช่
ถีบจริงถีบจังมากเลยแกเมื่อกี้ไปดูอีกรอบดีกว่าค่ะ
ใช่ ใช่ ไปดูอีกรอบ
ให้
ไปดูกันเลยค่ะ
เก็บทีละช็อตแต่แบบ ยอดหล่อมาก หล่อทุกคนเลยวะ
ใช่
แต่ได้ยินเสียงน้องมินกีด้วย
ใช
แต่คือ่น้องไม่ได้อยู่ใน
หรอไม่ได้อยู่หรอเป็นอะไรอะทำไมไม่อยู่อะ
น้องป่วย
ไม่น่าล่ะไม่เห็นมินกี่
โอ้ยน้องเท่มาก โอ้ยหล่อมากเนี่ย
เนี่ย น้องยอซังคือสุดยอด
ตอนที่แบบมาตรง
เนี่ย
แสงพระอาทิตย์ตรงเนี้ยหล่อมาก
ใช่ เนี่ย เขาอ่อยมากเลยค่ะ
ท่าเต้น ท่าเต้นเธอนี่เนาะ
เนี่ยดูสิเขาเชิญเชิญเชิญชวนมากอ๋อเขาบอกให้เราไปอยู่ใกล้ๆเขาปะ
อยากตีอ่ะ ใช่
คือลืมเมนไปเลยลืมไปเลยว่าตัวเองเมนจงโฮ <laughs> ตั้งใจดูจงโฮก่อนนะ
คือปกติคือเราเราเมนไทยปกติเมนซานแต่แบบไปทั่วเลย
ลืมไปว่าเมนจงโฮนะคะต้องโฟกัสที่จงโฮนะคะแต่ว่าอูยองหล่อมากเลย
ดูสิตอนนี้แบบสายตาแบบ สองวังสองวา เท่มากเลยอ่ะ อืมเสียงน้องอ่ะ
จงโฮเหมือนเดิมตลอดเลยอ่ะ จริงนะ
โอ้ยน้อง หล่อมากเลยค่ะ
หล่อมาก
มาหลาย น้องยุนนี่
เหมือนอยู่ในค่ายล้าง
หล่อมากเลยอ่ะ
เนี่ย
โคตรดีอ่ะ จ้ะ
ไม่อยากพูดถึงคนนี้เลยค่ะ อูยอง
โอ้ยละมุนมากเธออะ เสียงก็ละมุน
อืมน้องจงโฮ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 ไปละ
เนี่ย
ยอซัง
สุดยอดเลยอ่ะคนเนี้ย ว่าไงคะหง
พี่หงพี่หงอะไร เพิ่งสังเกตท่าเต้น
แบบเท่มากเลยเนาะ ร่างเล็กแต่แบบเธอพลังเยอะมากอะ โอ้เท่อะ ทำ เนี่ยเว้นลุกเนี่ยเว้นลุกเนี่ย
เพลงมันเท่ไง
คือแบบ
เนี่ยพี่หวาผมมาปิดบังความหล่อทำไมคะแล้วก็ปิดไม่ได้ก่อน
ผมอะ เหนื่อยไหมถีบเนี่ย
ถ้าเต้นมันต้องแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
เหนื่อยอะ ไม่ได้เต้นกับเขาเลยเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยแทนเหนื่อยแทน
เขาแบบเต็มที่จริงๆอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยหล่อมากเลยลูก โอ้ย นึกถึงนาจา ขอโทษซาน เราอุ้ยแดงดีมาก
แดงดีมากสีแดงคือสีมาแล้ว
อืม แน่อยู่แล้ว
คือ โอ
อืม้
มันก็คือเอวลอยอยู่แล้วก็ยังยกอีกนะฉัน
เต็มที่มาก
มีหน้าล่ะไม่เห็นมินกี่ยังว่าอยู่มินกี่หายไปไหน
อืม
วิยอสั่งเป็น
นี่
center
สวยมาก
ใช่ ค่อยๆพอยลงมา เนี่ยคนเนี้ยเขาชอบมาตอนท้ายตลอด
เขามาเก็บรายละเอียดของแต่ละโลกโลกคู่ขนาน เราก็มั่วได้อีกโอ๊ย
เขามาทำให้เรา
อ่ะ
คิดว่ามันต้องมีอะไรต่ออย่างเงี้ย
มันมีต่อแน่นอนแหละภาคต่อของเขาอ่ะคือตอนที่ภาพมันออกมาแกเห็นไหม สด
เออมันดูเป็นดอกไม้ มันดูเป็นผู้ชายดอกไม้อ่ะ
อะไรนะ เทเลทับบี้อ่ะ
เขาเหมือนเป็นผู้ชายที่อยู่ท่ามกลางดอกไม้
แต่พอมาดูอย่างนี้สิ
แต่พอมาดู เอ็ม วี
คุณหลอกเราอีกแล้ว
หลอกตลอด คือตอนแรกคิดว่าออกมาเป็นผู้ชายสายหวานแน่ๆเลย
อะไร อ่ะ ใช่
แต่ออกมาก็คือเผาทุกอย่าง
ก็ เผาทุกอย่างไปหมดแล้วอ่ะเราไม่ได้เห็นความสวยงามแล้วอ่ะ
ดอกไม้นั้นหายไปไหนคะ
เออ
จบแล้วนะคะ เอ็ม วี
ผู้ชายผู้แผดเผา เผาทุกสิ่งอย่าง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลง Firework I'm the One ขอ่ง
ใช
เอที นะคะ
อืม
ทุกคนก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันไปปั่นวิวไปให้กำลังใจหนู
อืม
เอที ของพวกเราด้วยนะคะ คัมแบ็กกลับมาแล้ว
อืม เออ
ครั้งนี้ก็คือ
น้องมินกิไม่ได้ร่วมด้วยแต่ก็คือตอนอัดเสียงอ่ะจะมีเสียงน้องอยู่ด้วยในเพลงอันเนี้ยก็ยังมีเสียงน้องอยู่แต่ว่าเออ
ใช่มีเสียงมินกี่นะคะ แต่ว่ามินกี่ก็ไม่ได้เล่น เอ็ม วี ด้วย
ใช่เพราะน้องยังไม่สบายยังพักอยู่เออ
อื ม
ก็รอนะคะรีบๆกลับมานะลูก
ต้องรอมินกี่นะคะ
ใช
แบบว่า
่
แต่ว่าก็คือทุกคน
คิดถึงคิดถึงอืม
ใช่ ทุกคนใน เอ็ม วี ก็คือ เท
ฟาด คือแบบ
ชามาก
คือแบบทำหน้าที่ อืมเติมเต็มส่วนที่มินกี่ไม่ได้อยู่อ่ะเออเติม่เต็มให้หมดแล้ว
อา ใช
อื่ ม
ดีมากเลยอ่ะ
อืมเป็นทีมเวิร์กที่ดี
แล้วนี่เขาแบบ ใช่ firework
เนาะ
จุดพลุมาแบบว่า
ก็ติดตามกันใช่เพราะน้องก็จะไป
ใช่ค่ะ
Kingdom ด้ว
ใช่ทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจ
ย
เอทีซ ของพวกเราในรายการ Kingdom ด้วยนะคะ
Kingdom
ก็คือแบบในรายการ Kingdom ก็คือเชียร์ทุกวง
ใช่ ฉันติ่งมาตั้งแต่อะไรอะ
ติ่งทุกวงใน Kingdom
ตั้งแต่เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไง ดงบังชิ
ตั้งแต่เอ็ม ซี ใช่ ก็คือ Kingdom ก็คือได้หมดผู้ชายในรายการ Kingdom ก็คือได้หมด
อืมทั้งหมดทั้งมวลนั้นฉันเรียกป่ายุนว่าโอป้าได้คนเดียว เออก็ยังดีที่ว่าเออชางมินก็เป็นพี่เราอยู่สักสองสามสี่วันเนี่ยแหละ
ก็ยังคงนับเนาะ
เออนะเป็นโอป้าอยู่
โอเคค่ะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ เอทีซ ของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนทำ reaction จบไปแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ